ได้ดีอยู่ทั่ว
ไป ไป
ง่าย
ไป หมากเก่านี่ ข้อยไปหมากเก่านี่ นี่
ได้เกิดบ่เนาะ
เอ้ย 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 รอก่อน รอก่อน
ไปเข้าไปนี่
โดนสองมาแล้ว ไปบาดนี้ เข้ามุม บ่ตาย
ไปข่อย
หมุนนุยปุ้ย โดนสองบ่เอา สาม
เปิดก้นแล้วนะ อ้วม ดันขึ้นมาทางพี้ เปิดก้นแล้วนี่
ต่อก็บ่เสียหาย ไปเอา
ยังรอ ใจเย็นเกิน ใจเย็นเกิน
พ่อใหญ่หลวงแพงหมาก
เปิดทางให้เราเข้าก่อนนะ
เออ เออ
ไปเข้าฮอตไป
เอาไหม ไหม
ส่งบ่
อย่าบังเหลี่ยมกล้องติ
เอา คนเล่นเนาะ ไป
เออ
โอ้ จะเว้าแนวใดก็เว้าเว้ย
ฮอตครับฮอต
เข้าฮอตแล้วบ่ โอ้ ยิงบ่ทันว่ะ ซ่ากว่าตานี่ ไปเข้าฮอต
ต่อเขาเข้าฮอต เขาออกบ่ได้นี่ว่า
โอ้ เฮ็ดสามเด้อเนาะ
เฮ็ดสามเด้อเนาะ
บ่ทัน ซ่ากว่าตานี่ อ่านบ่ทันตรงนี้
ทันอยู่ เฮ็ดได้ ไปเอาไล่กินรถ เฮ้ย กินหยังหลาย
มันซ่ากว่าตานี่ กู้บ่ได้
เอา
บ่ได้ มันซ่ากว่าตาหนึ่ง
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
นะ
เฮ็ดจั่งใด
2-2 ได้เข้าฮอต
เออ จัดไป
2-2 ได้เข้าฮอต
มันบ่ได้
บ่ได้ว่าหัวหน้าอ้วมกินก่อน
เขากินมาพี้ มันบ่ได้ ก็บอกว่าข่อยซ่า เดินซ่าไปตาหนึ่ง
เอา เดินได้ไหม
ไปทางไหนเนาะบัดนี้
หนีตัวเขาสิกินเหรอ
หนีบ่
หนีตายหลายเด้
หนีนู่นบ่ทันหลาย
เจ้าสิบ่ได้ถึงฮอตเด้ คันนี้
ซ่ากว่าตานี่
จำนวนมา จำนวนมา ฮะ สิให้ตัวใดกินก็จำนวนมา กิน เอาฮอต เอา มันบ่ได้
เอา เปิดนี้อ่ะ โอ้
ใส่กิน
เละเปลี่ยนหลายแท้
มันไปบ่ได้แล้ว มันซ่ากว่าตาหนึ่งเมื่อกี้ ลืมมองวังนู่นว่าต้องแอบอีกตัวหนึ่ง ต้องกินสอง
เดินตรงขึ้นเลยผม มากนี่
ไล่กินเหล้าสิไปใส่อ้าย
ไม่ก็ยอมฟรีอีกแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
ต้องไปไล่กินเหล้า เหล้าก็ไปบ่เป็นแล้ว
มีหมากยัง
แล่นขึ้นไปพุ่น
ไปเข้าฮอตพุ่น
แล่นไป ไปใส่บ่ได้เลยเด้
เหมือนหมากแล้วเนาะ ปล่อยเขากินสองแหม กินสองเที่ยแหม
กินสองเทื่อแล้วหมากไป
ไป จังมาทีนี่
พุด
ดันมาทีนี่
บ่ กักตัวนี้ก่อนนี่ เราสิไปใส่
เนี่ย เราเบิดตัวอย่างเลยตัวน่ะ
เรียนมากักก็ได้ดอก
เบิดแล้วบ่ข่อยอ่ะ
เบิดตัวแพ้
เบิดแล้วบ่ข่อยอ่ะ
เอากิน ให้กินก็ได้
เอาเบิดคือเก่า
สิมาแย่ทางนี้บ่
ไม่
จ้างบ่
ต่อเข้าไป ต่อเข้าฮอตเลย
ต่อเข้าฮอตก็ได้ตัวน่ะอาจารย์ เขาอุดดากให้หรอ
เอาไป หมากสูงนะ อยากเก็บไว้อะนะ
เบิด เบิดปองอย่าง ไป
ปองยางเลย
เด้ ได้อยู่ตัง
บ่เห็นหน้าฮอตอยู่ดีวะ
บ่เห็น โอ้ย
ตายแล้ว คืนสองซองแล้วทีนี้
อ่อนคักแท้ตานี่
อ่อน ตาหลวงแพงหมาก เขาก็กินหมากนี่ตัว
พ่อตัว
โอ้ ไปให้ซื่อๆ มานะ
ได้คืนไว้
ไป
เอา
ไป เออ เพิ่นออก
มาเลยนะ
มานี่ ไปคือเอาดิ ไปนี่
เฮ้ย หนีก่อน
หนีมาหยังนี่
หนีไปกับมุมหมดแล้ว
ไปนี่ข่อย
บ่เอาอีกบ่
บ่
บ่ ข่อยไปทางนี้กัน
ต่อก่อนบ่ว่าเฮา โอ้ย บ่ต่อดอก บ่เท่ไป
บ่อีกบ่
บ่
อุ้ย โอ้ย
แพ้แล้วมาเข้ามุมหลายๆ แพ้ แพ้
แพ้บ่
ไปบัดนี้ เอา
ไปหลวงแพ้บ่เนี่ย
แพ้
ได้ไปล่ะ
เข้ามุม เออ
ต่อแม่
ข่อยได้ก็
เราว่าเข้ามุมหลายๆ แพ้แล้วเจ้าไปหลวง
ต่อบ่ได้ก็ฮอดได้นอนห้องเนาะ
เอาเลย บ่
เอาแม่ เอาแม่ บอกไปก่อนเด้อ
บ่สองบ่
เอาสองพู้นแหละเนาะ
เอ้ เอา
มาเข้ามุมหลายๆ แพ้แล้วติ
โอ้ย หมากนู่นน่ะแล่นไปอยู่มุมพุ้นล่ะ
แม่นบ่
บ่ฟรีแท้ล่ะ
ไปตามคำขอ
เอ้ย ฟรีคืนมาเนาะ ฟรีคืนอีก
อย่าไปคิดยาก
เปิดฟรีอีกอะ เปิดฟรีอีกอะ เปิดฟรีอีกอะ
ปล่อยเพิ่นกิน
อุดเอาเป็นหยัง
โอ้ย เก่งไปย่าน ย่านซ่า
โอ้ย ฟรี ฟรีตัวนี้
ฟรีแล้ว
เอา ต้องเปิดละ
เปิดแล้วเนาะ ไปต่อเอา คนละตัว
แม่นนี่เดียว
คนละตัวมาแต่ไส
ไอ้ คือเอาจังซั่นระบาดนี่นี่
ไปบ่เป็นแล้วทีนี้
โอ้ยไปแล้วค่อยว่า
ต้องต่อ
ต่อกิน
ต่อ เขาฮอต เขาฮอต
บ่ เดี๋ยว เรา
เรากินเนี่ย
เราสิกินผมไง
แลกไว้เท่านั้นแหล้ว แลกอุดเท่านั้นแหล้ว
ให้เรากินก็เป็นหยัง
กิน
ให้เรากินเลย กินข้าง
กินอีหลีเหรอ
กินมานี่ เขาส่งมาเลย
แพ้พ่อใหญ่หลวงเนี่ย ผู้ใดว่าหมากเข้ามุมบ่ชนะ
ไปเอา เข้าฮอตพุ่น บ่ต่อดอก
ยำก่อนเด้อ
ส่งบ่ได้ โอ้ย
ไอ้จอฮอตก่อน
ไป เอาไป
นี่เราก็ไปจอคือกันเลย
เฮากินสอง เราปล่อยแท้
บ่ปล่อย บ่ปล่อย
เฮาเข้าฮอตกัน มาฮอตก็ได้ ไม่ได้คิดหลาย
กินสองตกนั่นบ่ มันต้องหนีก่อนตัวหนึ่งอะ
เรายังไม่ได้เข้าฮอต
อย่าซ่า อย่าซ่า พี่หลวง
เดี๋ยว มันบ่ถึงตา เอ้า
นี่
กินใจดีอะ หมากใจดีในห้อง
ปล่อยสองบ่มา
ฮะ โอ้ย อย่าเพิ่งฟ้าว ลองมัดใหญ่ออกก่อนเป็นหยัง ไป
ปล่อยบ่
เอาเมีย
พูดมา
เออ
บ่ เราสินั่นนี่ เราสิขางฮอตเขา หนีก่อน
อึ๊บ
ไปนี่ เอา
นี่รักตรงมายังนี่
กักฮอสไว้ กักฮอสไว้
เฮ้ย
กักฮอสไว้
เราสิยิงสองเด้อ้าย ยิงสอง เฮาสอง ยิงพุ่นก็บ่ได้
นี่แหละ เขามากักไว้
เอ้า บ่กักดอก ไปนี่ล่
ะ 2-1 ไม่เอา ไม่คุ้ม <coughs> 1-2
บ่น่าเข้ามุมเลยว่ะ ไล่กินสองก็แล้วเมื่อกี้นี่
พ่อใหญ่หลวง
ฮะ
เอาแหย่แหม
แหย่ไส แหย่บ่ได้ ขาดทุนตัวหนึ่ง
บ่
อีกสักตาหนึ่ง เปิดทางแล้วเข้าฮอส
เอาแหม หัวหน้าโหด เอาแหม
บ่ได้ เรากินทางนี้
ตัวหนึ่งไหม
ตัวใดอีก
ตัวนี้
เรากินเข้ามุมมา
เอาอ่านดี
ๆ ขาบ่ได้ดอก
โอ้ย กักอยู่ กักของเรา
ไปฮอสพุ่น เล่นหมากฮอสดอก หาเข้าฮอสพุ่น
เอ้า สาม สามท่าน สาม
ฮะ
สามท่าน
ถึงอยู่บ่
สามแล้ว
สามแล้วครับ
สามแล้ว
ถึงอยู่บ่
ถึงแล้วเนาะ เอาแหย่มาเบียง
พลาดแล้วเจ้า
แหย่ โอ้ย ไปกิน
เอาก็บอก เอา เอา
โอ้
พลาดแล้วเจ้า
พลาดแล้ว
โอ้
แก้บ่ตกเลยตัวนี้ หมากฮอสก็บ่ได้ซ่อยประโยชน์ปานหน้าหยัง ไปเอา
ยังบ่อยู่ ยังบ่อยู่ ใจเย็นก่อน ให้เราขาก่อน
ความฟ้าด้วยแน่นี่ ฮอสสิลงเนี่ย
ว่าแล้วจื่ออยู่
เอาใส่ เอาใส่เนี่ย จารย์รวม จารย์
เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เอาความใส่มันสิลง
บ่แม่นพ่อใหญ่เด้ แล่นข้ามเลนน่ะ
เอาไป โอ้ย เฮ็ดหยังบ่ได้แพ้
กินฟรีเป็นหยังนักโตน่ะ เอากินฟรี
เฮามาสิให้กิน
หนีไปไสบัดนี้
ขาตรงนี้
เบิดตัวอย่างเลยเนาะ โอ้ ขาดร้อย โอ้ สองตาเลยเด้นี่เนาะ
เออ
โอ้